โอเคนะครับก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ <coughs> พอดีผมก็เป็นหวัดด้วยนะ เลยไม่ค่อยอัปเดตอะไรเยอะนะครับต่อก็ BTC วันนี้นะครับปิดตัวโอ้โหแดงแล้วลากขึ้นลากลงนะครับ เนี่ยตอนนี้มันยังติดแนวต้านของ trend line นี่นะครับ เนี่ยเส้นเนี่ยขึ้นมาแตะแตะก็ลงแตะแล้วก็ลงแล้วอ่าเพราะว่าตรงนี้เป็น trend line แนวต้าน แล้วก็บวกกับ อี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยมันก็เลยทำให้ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ sideway ในกรอบเนี่ยนะครับ โซนสองหมื่นเนี่ยถึงหมื่นแปดหกร้อยอ่ะ เนี่ย sideway ตรงนี้เรื่อยๆก็ตอนนี้รอมันเบรกนะครับอ่าถ้าให้ชัวร์หน่อยก็รอมันเบรกสองหมื่นสามร้อยเนาะ มันจะได้ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยได้นะครับเนาะ <coughs> แล้วก็ เป้าต่อไปถ้ามันเบรกได้ สองหมื่นแปดร้อยเนาะ แล้วก็แถวนี้สองหมื่นหนึ่งเท่าไหร่ เป็น trend line ใหญ่นะ ก็คงไม่น่าผ่าน จะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นหนึ่งพอดีนะครับเนาะตรงนี้ อ่าถ้ามันเบรกสองหมื่นสามร้อยได้โอกาสที่จะไปชนสองหมื่นหนึ่งก็ อ่าชนครั้งแรกน่าจะไม่ผ่านครับน่าจะต้องตกมาก่อนเนาะ อ่าก็ ถ้ารอให้ชัวร์ก็รอเบรกครับสำหรับแผน BTC แล้วสองหมื่นสามร้อยนะครับเนาะ <coughs> โอเคขอโทษครับอ่ะ ส่วนขา short เรารอหลุดนี่เลย เรารอหลุดนี่แล้ว อ่าถ้าสั้นๆก็เอาตรงนี้ก็ได้ นะ เพราะว่ามันจะได้อยู่ ต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สี่เส้นเลยนะครับเนาะอ่า อ่าไม่งั้นตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นแนวหลุดหลุดกรอบสามเหลี่ยมนะเออ ถ้ามันหลุดสักหมื่นแปดเก้าร้อยเนี่ยแล้วเราค่อยทำการ short แต่ว่าเราต้องมาดูที่ประมาณหมื่นแปดหกร้อยเจ็ดร้อยนะ เอออาจจะแบ่ง ที พี ไปก่อนแล้วก็ดูว่ามันจะทะลุลงไปหมื่นแปดหรือเปล่า อ่าถ้ามันไม่ลงมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาเพราะว่ามัน sideway เนาะ คือได้กำไรก็รีบขายนะช่วงนี้มัน sideway เดี๋ยวราคาก็กลับมาที่เดิม แล้วก็ลากขึ้นพาเราใจเสียแล้วเนาะ ก็ BTC ก็แผนประมาณนี้นะครับเนาะ อ่ะแล้วอย่างเมื่อวานในกลุ่มผมก็ได้กำไรกันอยู่นะครับเนาะเมื่อวานตัว F นะที่ผมให้ไปนะตรงเนี้ย <coughs> อ่ามันได้ก้อนนี้ไปนะครับ เนี่ยเบรกปุ๊บอ่ะก็ได้ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่าส่วนโซนนี้ไม่ได้ short เนาะเพราะว่าเราโฟกัสแค่ ทางเดียวแล้วครับเนาะ ขาเดียว อ่ะเอก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว BTC ของเราแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถ add ไลน์ ที่หน้าโปรไฟล์มาได้นะครับกลุ่มฟรีกลุ่ม วี ไอ พี ของเราก็มีหลากหลายเหรียญที่จะแนะนำการเล่นนะครับเนาะ อ่าการ อ่าทำกำไรรอบสั้นกันไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ